พี่น้องพ่อกับยายเกด คลิปสองพี่น้อง
สวัสดีค่ะเห็ดปวกเห็ดปวก
นั่น หาเห็ดเลือนมานี่มันเขาดงมาเจอเห็ดปวกได้พี่น้องมึงแน่พูด
เฮ้ย หมานเราเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ร่วมคลิปแรกมันก็ยาวเกิน เอาเป็นคลิปสองเด้อพี่น้อง EP 2คลิปนี้ คลิปเก็บเห็ดปวก
เฮ้ยเนาะ
พี่เอาตัวพี่ก่อน
อ่ะ
เอาลุยลุยยายเกดลุย
นี่แล้ว
ตอนนุ่มผัดบ่พอกันเนาะ เฮ็ดก็ได้เฮ็ดปวกออกในดอกพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าหมู่นี่ใหญ่อยู่
โอ้ยมองบานจูมก็มี นี่มันก็งามอยู่เด้นี่ โอ้ยเสียมมันอยู่รถพี่น้อง
เตรียมบ่ได้มานำเนาะ
เตรียมเอาไว้รถ
โอ้ไว้รถ
พี่กับเขาหุ่น
พี่กับ
โอ้ย หาใครดอกขาบ่ยาว โอ้ยสาวอย่างเดียวเลยยายเกดถอดอย่างเดียว
สู้ตายกันพอเฮ็ดปวก
ดูตาย ใครดอกขาบ่ยาวเนาะนี่งามอยู่เด้อล่ะนี่
งามอยู่งามอยู่
เออ เอ้ย
เอ้ายมนี่ยังคักบาดนี่ พูด
โอ้ยคันเมื่อวานพอดีเนาะ
โอ้ก็เมื่อวานพอดี
ถ้าออกจังไดบ่เคยเก็บนี่แหละก็สิบ่ฮู้
เอาแน่แกงแซ่บอยู่ดอกเฮ็ดปวก
เขาก็บ่ตีดอกว่าจะเป็นเห็ดปวก
เบิดเนาะโยมนี่
งามเหลือเกิน โอ้ยพี่ โอ้แถวนี้งามเออหลายหลาย
หลายบ่ โอ้ยมาพอกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเนาะ
เสียดายเด้เมื่อวานพอดีเลย
ที่พอตอนจุ่มๆเมื่อวานนี่พอดีเลยถามมา
มันยังบ่ได้มาติ
บ่ได้มาเมื่อวาน
ของมันปลาใหญ่เนาะเธอสิไปทางใด
ปลากวงไปบ่ทั่วแต่ละมื้อ มื้อนี้น้ำเฮ็ดปวกน้ำลงผลหวยบ่มองเคยเก็บบ่มี
โอ้ยมันแม่นเบิดจนมันหา
ตัวนี้ยังหนุ่มอยู่เนาะเฒ่าอันบานอยู่แต่ว่าเฒ่าแห้ง
โอ้ยเนาะเสียดายเด้กันเป็นมือว่านเด้
เสียดาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดปวกเลย มาพอกันตอนเฒ่า ฮะเฒ่ากระแสบสมเฒ่าละเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ยจังไดอ่ะ มันเฒ่าเนาะ
โอ้ยเป็นหมู่อยู่เนาะเฒ่า เฒ่าก็เอาสมเฒ่าละ
โอ้
ดีกว่าบ่ได้ พูดแม่นบ่โดนรถพุ่น ยายเกดสาวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่มันเฒ่าพี่น้องอู้ถ้าเสียดายคัก
เมื่อวานนี่พอดีงะ
ถ้ามาเมื่อวานพอดีเลย เอา หลังจากเก็บเห็ดกอบเก็บเห็ดดินมาตำเอาเห็ดปวกพี่น้องบัดตามจริงๆก็บ่เจอเห็ดปวกก็ได้
ไป เขา
หมู่ใหญ่คักเนาะ เสียแต่เฒ่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
จือไว้เด้อ บ่เคยเก็บจักเทื่อนี่แล้ว
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่มันเฒ่า
เออ
เอ้า
เฒ่าก็แซ่บ
เฒ่าก็แซ่บคือเก่าละ
ไป เปื่อย บ่ทันเขียวเนาะ
<laughs> หมดรอหาเห็ดกอหาเห็ดดินทั่วไปมาเจอเห็ดปวกเฒ่าพี่น้อง ตอนตามเห็ดปวกจริงๆก็บ่เจอ ก็ถือว่ามันอยู่ดอกได้ทั้งเห็ดกอเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไป ได้เห็ดปวกอีกเฒ่าแน่ก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเห็ดปวก กันคลิปสองพี่น้องบานี่หลังจากเก็บเห็ดกอเห็ดดินเห็ดดอนมาเจอเอาเห็ดปวกพี่น้อง ยายเกดพอหมู่ไม่แห้งคักแห้งบานี่ เขาไปเบิ้งพี่น้องเขาไปเบิ้ง ปาดเบิ้งแน่พี่น้องเบิ้งแน่หมู่แหลกยายเกดเก็บที่แหลกมันเถา พอมาเจอหมู่นี่โอ้ยผุด
คักขนาดได้พี่น้องก็ล่างอ่ะ
กำลังงะกำลังงะ
โอ้ยคนหมานนี่จังได้กับหมาน
มาแล้วมื้อนี้มาแล้ว โอ้ยเนาะ
คุยขนาดพี่น้องเอ้ย
ได้เก็บแล้วตามเห็ดปวกมื้อเช้าบ่เจอพี่น้องขึ้นมาโน่นมาให้เห็ดดินเห็ดดอนเจอเอาเห็ดปวกบาดนี้เอ้า เป็น EP 2เด้อพี่น้องคลิปนี้
เฮ้ยเนาะ
พอเห็ดดินก็ได้หลายคือกันได้เห็ดเป็น2คลิป
โอ้ยแค่นี้
งัดทางงัดเลยเฮ้ยเกด
บ่คือเสียมติ
เสียปัดบ่ได้เอามาเนาะโอ้ยอันใดก็ผสมประกอบ
เออ
เมื่อหาเห็ดปวกไปเจอเห็ดดิน มาเจอหาเห็ดดินมาเจอเห็ดปวกบาดอุปกรณ์ ก็เลยบ่พร้อมมันต้องพกทั้งสอง
โอ้ยกรีดเธอได้เว้ย พกทั้งสองก็ได้ เฮ้ยเนาะ
FC เพิ่นว่าอันเอามีดใส่ตามานำเพิ่นว่า เสียมกับแบกเอาอู้ยแม่จูมนี่
โอ้ย มึงเนี่ยจูม จูมไปจูมได้พี่น้องเอ้ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
หาตามหาเนาะ
ว่าแล้วยังว่ามันต้องเจอบรรยากาศหมอกๆยามมื้อเช้านี่
โอ้ย
บ่โดนสิเจอเห็ดปวกแม่นอีหลี
โอ้ยมีแต่ลูกเบิ่งนี่มั้งเลย
อ๋อมีแต่ลูกมันอีหลีตัว
นี่ที่เราพุ่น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 
เบิ่งพวกพี่น้องเบิ่ง
ให้เพิ่นเบิ่งนะ
เอาลุยลุยลุย มันสางทางไว้โดนบ่ได้ ทางรถแล่นผ่านประจำอยู่นี่ ดอกน้อยๆพี่น้องสังเกตคักๆจังสิเห็น บ่แห้งบ่ได้เด้อพี่น้องยันไทบ้านเพิ่นได้ยินนำเพิ่นสิมาญาด
ไปถอยทางหลังก่อน
ถอยก่อน เอาลุย ลุยเป็นลุยเลยบัด สมใจอยากคักแยกเกตเอ้า <laughs> สั่นพร้อม ทั้งเก็บทั้งสั่นโอ้ย เอาลุยอย่าสั่น
บ้าค่ะมันบ่เฒ่าได้เป็นตาเนาะ
โอ้ยเท่านั้นบ่เฒ่าตาสองตาพุ่น หมู่แรกพอมันเฒ่าบ่ค่อยเก็บ นี่คันจังซี่นี่สู้ตายนี่ยายเกดสู้ตายเลยนี่
โอ้ย
มีอยู่ดอกหมู่ใหญ่เฒ่าแถวนี่
มีมืออื่นนี่สิขาเฮ็ด
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย
แถวดอนหัวโลกก็สิออกบ่จักเอาวะ
เออ จังสินี่แม่เนาะ หาตามหา
มันต้องมานยังวะ รวมเดินทางกับคนส่องป่าบ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ทั้งเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดกอ บัดสุดท้ายมาตำเอาเห็ดปวกเลยเห็ดเป็น EP 2พี่น้อง เห็ดคลิปเดียวบ่ได้มันยาวเกิน แต่ก็มือเดียวกันเด้อพี่น้องที่9 ตุลาคมมือเดียวกัน เอาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนะตูมน้อยๆพุ่น
เสียงรถกับพ่อเสียงรถ
ไอ้เกดใส่อย่างเดียวเลยพุ่น โอ้ยายเกดไปพออีกหมู่นึงเลยพี่น้อง
งามเด้
เอางามงามงาม
แต่แดงมันออกจับลงไปหลุมบ่จักเนาะ
เออ มันบ่ทันเถาเนาะตัวนี้เนาะ
บ่กำลัง
กำลัง
หมู่ว่านนี่เป็นหัวกระสุน
งะ เมื่อวานนี่สิบ่เห็นมันเป็นหัวกระสุนหน่อยๆ
โอ้ย
เนาะ
เขาก็บ่หิวเลยนี่
บ่หิวฮอดเขาบาดนี้
บ้าหมู่ก็สิได้คือกันบ่จักเนาะ
หมู่ก็สิได้บ่จัก
<laughs>
แถวดอนหัวรถเนาะมีสิทธิ์เด้
เออ เออ นอนบ่หลับดอกมื้อแหละ
<laughs> หาแถวดอนเถิงเนาะ
อืม
ทางล่างบ่ทันบ่ต้องไปมื้อเฮ้อค่อยไป คนบรรยายกับเมื่อยบรรยายเลยพี่น้องเก็บอย่างเดียวบัด เอาลุยเป็นลุยโยมก็มีงะก็มีบ้านก็มีพี่น้อง
มีเบิดทุกรุ่นเลย
มีทุกรุ่นเลยเฮ็ดมื้อนี้ หมู่ใหญ่อีหลีหรอเลย
โอ้ยหมูบ่เป็นหมูน้อยๆเว้ย ปานนั้นมันเฒ่าก็บักหลายเนาะ
เขาทิมหลายบ่เอามึงอยากแฟนกองให้พี่น้องเบิ่งคักๆพุ่นเป็นหมู่อยู่มีแต่เฮ็ดพี่น้องพุ่น
ห่างๆดอกบ่ใหญ่แห้งคือน้ำหองเนาะ
ดอกบ่ใหญ่ดอกบ่อวบ มันเป็นดงทึบ โอ้แม่นเบิดมีแต่เห็ด
มือจีมตาแนมหา
งาม เจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าก็มีกัน
เพิ่นอิ่มเด้
เอออิ่ม
หาคันอิ่มเอาเด้ออย่าเกดสิเอาเพิ่น อุ้ยเนาะออกจังได้ไปออกงูคักเนาะ
ออกคักแห้ง ต่อแผ่นเลยพุ่นมาแต่พุ่น
มาแต่หมองจอดรถพุ่น อุ้ยตัวนี้จูมเน่น เฮ้ย ตึกใจคนเก็บค่ะ งัดเป็นงัด คนไทยบ่ปากเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บรรยายเมื่อยพี่น้อง โมโหสิบรรยายจังไดบัดนี้มันหลายพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปยายเกดลุยผู้เดียวบัดนี้ถ่าย วิดีโออย่างเดียว
โหดเนาะ
เอ้ย
นี่จะได้ไปออกคักแท้
อ่อนจะเก็บนำเด้ มือบ่วางถ่ายคลิปพี่น้อง
พุ่นทางไปจูมมัน
อ๋อจูมงามแม่งจูม
เฮ้ย พี่ทางพี่
เอาลุย ลุยเป็นลุย
มาขนาดมีดยังเล่าใจขนาด
<laughs>
เสียม นั่งก็ได้ก้มก็ได้
ได้ลูกค้าเลย
ไอ้ทุกทาเลยการเก็บเห็ดปวก
<laughs>
เดี๋ยวนะหาหมองต่างกระตาก่อน
เอ้ยขาแข้งพี่น้องเลย ขนาดเก็บเลือก
เลือกเอาเด้นี่
เอาแต่โตใด เท่าแน่กับบ่ค่อยเอาพี่น้องตอนนี้เครื่องตายายเกตละ งามงามยังแข็งดีอยู่ สองจุ่มบ่
ป้าเนาะ เมื่อวานที่รุ่นนี้เด่น
เมื่อวานที่มีแต่รุ่น มาท่านเถาตัวนี้ เบิ่ง
เมื่อยเว้ย
เมื่อยแหละ <laughs> เก็บหลายหลาย นาน เปิดตองไปมีเวิร์ดพี่น้อง พูนจุ่มงามๆเลยพูน
เฮ้ยจุ่ม
พูนไต่ใบตอง
โอ้สิได้หาจุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่ก่อน
งัดเป็นงัดเก็บเป็นเก็บบ่ได้หายใจเลยบาดนี่
เก็บกิน
ฮะหัวกระสุนตัวนี้ มันเป็นหัวกระสุนอยู่
ตัวนี้เป็นขา เป็นตะคือบ่
แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
แม่น
แม่นดอกเดียวแต่ก็งามอยู่
โอ้ยอยากได้เสียมมา
ขายาวบ่ กำลังเคยเห็นนี่ล่ะพี่น้องยายเกดจมเมื่อยเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> ข้าแข้งบานี่จูมบาดพี่น้องตัวนี้จูม จูมงามๆเลยบานี่ เก็บคนเดียวอดเอาใจรัก บ่เมื่อยดอก สู้ๆ โอน
ไงปานใดก็สู้ได้ว่าเฮ็ดปวก เสียอย่างเดียวอุปกรณ์เตรียมมามันบ่แม่น
ที่แรกก็เตรียมเสียมไปอย่างดีอยู่พี่น้องลงไปลำห้วยหมองเคยเก็บ ว่าสิไปหาเห็ดปวกคักๆนั่นล่ะ ไปมันบ่มีก็เลยกลับมาหาเห็ดดินเห็ดดอนข้างบน
จริงๆแล้ว
เพิ่นก็เลยเอาเสียมไว้อยู่รถ เสียมเตรียมมาเก็บเห็ดปวกเอาไว้รถบาดนี้ มาให้เห็ดดินเห็ดดอนฝันมาตามเอาเห็ดปวกบาดนี้
ใช่แล้วเว้ย
พี่
โอ้พี่น้อง
เออนี่
โอ้ย
เอาใจ
ผ่าบ่ได้เด้อพี่น้อง
เย็น
ไม่ล่ะ
ใจเย็น
โอ้ยอยากพอหมู่บ้านได้เนาะ นะพอรุ่นนี้ก็บ่สายดอกพี่น้อง โจมเป็นโจม
โอ้ยจุ่มนี่งามเนาะ
โอ้ย
นี่เอาแม่นี่
เดี๋ยว
เมื่อยบ่
เจ็บแอวเนี่ย
<laughs>
นี่
ไอ้เกดเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดจนเมื่อย เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะเก็บเห็ดเมื่อยมื้อนี้ หลายอีหลีเห็ด
โอ้ยค่ะมันบ่เฒ่าบ่
ฐานบ่เฒ่าสองตา
ท้องตาเลย
สองตาเต็มเลยล่ะ ยาวเลย
รู้อีหยังกิน โอ้ย มันค่าหักใหม่เนาะ
หากไม้มันหลายมันสานกันอยู่ มันเป็นดงทึบ จังว่ามันได้เฒ่าเห็ดคนบ่ค่อยเห็นมัน ทั้งพี่ก็มาตำเอาจูมบัดนี้พี่น้อง เดินเดียวๆนี่ละ ผู้ตัวนี้งามเนาะ เดินนี่ดอกงาม
มันก็ล่างเลย ตัวนั้นมันออกก่อน
หัวทวนมันเนาะเฮาพอที่แหลกมันเฒ่า ก็นุ่มๆๆมาเรื่อยบัดนี้
ตีราคาพี่น้องเลย โอ้ยรุ่นนี้มันก็โอแล้วเด่น
สุดยอดแล้ว
บ้ามืออื่นนี่ นอนบ่หลับหรอกเนาะ
มื้ออื่นสิลงไสก่อนลงห้วย
โอ้ย
ลงดอน
ดอนนี่แล้วก่อนมึงแน่พี่
เขาดอนหัวโลดเนาะ
มึงแน่พี่
อู้เป็นน้ำอยู่พี่
หุ่น มืออื่นออกอีกเด่นนี่
ออกอีก พวกเฮาเห็นบ่เบิดแท้มันหก
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาคอยไปใจเย็นๆมีสองคนล่ะ รถมันแล่นไปแล่นมาครับแล่นซื่อๆบ่จอดหา
ป้าอยากพอโจมเด้ มวยเป็นได้
มาเครื่องตาแล้วพี่น้อง เก็บไปเก็บมาเครื่องตาใจเกตแล้วบานนี่ โอ้ยมานอยู่พี่น้องมันนี่เฮ็ดดินเฮ็ดดอนก็ได้เกือบตาคือกัน
ลงมามีเอามีดแหลมมา
โอ้ยแห่งดูบูมาแห่งพ่อพี่น้องบานนี่ โอ้ยคือหมูใหญ่คักแต่เฮ็ดนี่
โอ้ย
เอาจังหวะสิเก็บซอย เอาคลิปก่อน เก็บผู้เดียวไปบ่รอดดอกพี่น้องแมนบ่ดอกโลดพี่มีแต่เฮ็ด มันสิบ่แล้วง่าย คนสิมาพอเขาสิแย่งเอาแต่ดีเงียบอยู่เนาะ
เงียบเงียบ
เงียบดีอยู่
มันไกลคนเนี่ย
ไกลคน โอ้เฮ็ดมาออกอยู่ดงแนวนี่ ดงเคยเก็บไปผัดบ่เจอ
บ่แน่ได้หมดรุ่น
มารุ่น
มัน
หมอทั้งเทิงโยบแล้วมันยังออก
มันเปียกแห้งทาง
มันเปียกเกิน ลุย
โอ้ย
9 ตุลาคมปี63พี่น้องมื้อนี้ มาตำเอาหมูเห็ดปวก
โอ้มันโผดไปดอก เนาะ นี่แล้วพอเขาได้หาบ
คักแห้ง หมูใหญ่อู้ผีแมนเบิดแล้วโลดพี่
แม่นเบิดยังอ่ะ
ไต่ตองแมนเบิด เอาพี่น้องสรุปคลิปเห็ดปวกเด้อพี่น้องเป็น EP 2ของวันที่9 ตุลาคมให้พี่ให้น้องเบิ่ง พูนพี่น้องหมู่เดียวเด้อพี่น้องเห็ดปวกเกือบเต็มตาได้เครื่องตาพูน รวมเดินทางกับคนส่องป่าบ่ผิดหวังมื้อนี้ ได้ทั้งเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดปวกพี่น้องแต่ว่าเห็ดเป็น2คลิป เพราะว่ามันยาวเกินถ้าเป็นคลิปเดียว ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ เห็ดปวกถ้ามันบ่เฒ่าก็เต็มตาพี่น้องบ่มีตาใส่พุ่นละมันเฒ่าหลายบ่ค่อยเก็บ เอาแต่ดอกที่ยังพอใส่ได้ พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปมื้อใหม่มื้ออื่นวันที่10 ตุลาคมถ้าได้เข้าป่ามาอีกอะสิ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยในเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามรับชม มาจนฮอดท้ายคลิปพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ส่ำนี้สักก่อน สวัสดีครับ